สวัสดีครับ หลังจากที่ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งในสิ่งที่แฟนบอลทั่วโลกต่างจับตามอง ก็คงจะหนีไม่พ้นอนาคตของซุปเปอร์สตาร์ลูกหนังอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโด้ ที่ก่อนศึกฟุตบอลโลกเริ่มต้นขึ้นเขาได้ทำการยกเลิกสัญญากับแมนยู และนั่นจึงทำให้ในเวลานี้โรนัลโด้นั้นเป็นนักเตะไร้สังกัด ซึ่งทีมใดที่ได้ตัวเขาไปร่วมทัพจะกลายเป็นทีมที่มีกระแสเงินมหาศาลจากสปอนเซอร์ถาโถมเข้าไปหาอย่างแน่นอน โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ ห้า สถานีต่อไปของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ โดยความน่าจะเป็นจะใช้ข้อมูลที่อ้างอิงจาก Sky Bet เว็บเดิมพันชื่อดังจากประเทศอังกฤษ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกม แหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยเรามาเริ่มกันที่สถานีต่อไปของโรนัลโด้สโมสรแรกได้แก่ สปอร์ติ้งลิสบอน ซึ่งสำหรับสปอร์ติ้งลิสบอนนี่คือสโมสรแรกในชีวิตของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ โดยมันเป็นสโมสรแจ้งเกิดของเขาเลยก็ว่าได้ ก่อนที่ในเวลาต่อมาเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจะมาค้นพบเพชรเม็ดงามและนำโรนัลโด้กลับไปอังกฤษเพื่อลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งสิ่งที่สปอร์ติ้งลิสบอนมีคือความผูกพันของสโมสรและตัวของโรนัลโด แถมพวกเขายังได้ไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งมันเป็นหนึ่งในสิ่งที่โรนัลโดนั้นต้องการ ส่วนสิ่งที่สปอร์ติ้งลิสบอนไม่มีคือค่าเหนื่อยมหาศาล ถ้าโรนัลโดอยากย้ายมาแขวนสตั๊ดที่นี่เขาอาจจะต้องลดค่าเหนื่อยลงมาอย่างมาก สถานีต่อไปของโรนัลโดแห่งที่สองได้แก่ สโมสรจากศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐ โดยที่ลีกฟุตบอลของสหรัฐนี้คือที่ที่พร้อมจะจ่ายเงินค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับนักเตะชื่อดังระดับโลก อย่างเช่นในกรณีการคว้าตัวเดวิดเบคแฮมของ แอล เอ Galaxy การดึงตัวเธียร์รี่ อองรีมาร่วมทัพของนิวยอร์กเรดบูล ซึ่งล่าสุดก็มีการคว้าตัวนักเตะระดับโลกอย่างแกเรตเบลไปร่วมทัพลอสแอนเจลิส เอฟ ซี แต่ทว่าหนึ่งในทีมที่กำลังมาแรงและพร้อมที่จะจ่ายเงินคว้าตัวคริสเตียโน่ โรนัลโดไปร่วมทัพอย่างแน่นอน ก็คงจะหนีไม่พ้นอินเตอร์ไมอามี่ที่มีเดวิดเบคแฮมเป็นประธานสโมสรอยู่ในขณะนี้ โดยที่ศึกเมเจอร์ลีกสหรัฐพวกเขามีพร้อมทางด้านการเงิน แต่ทว่าการแข่งขันนั้นมันคงจะไม่เข้มข้นเท่าลีกในทวีปยุโรป และนั่นมันอาจจะไม่เพียงพอต่อความกระหายของคริสเตียโน่ โรนัลโดก็เป็นได้ สโมสรที่สามได้แก่ เชลซีจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยสำหรับเชลซีนี่คือหนึ่งในสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวของคริสเตียโน่ โรนัลโดมาพักใหญ่แล้ว โดยทัพสิงโตน้ำเงินครามพวกเขานั้นกำลังตามหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ของทีม ซึ่งโรนัลโดนั้นก็เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมทั้งในเรื่องของฝีเท้า การตลาดที่เงินจะไหลเข้าสู่สโมสรอย่างมหาศาล โดยที่เชลซีนั้นมีพร้อมทุกอย่าง พวกเขาพร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับโรนัลโด พวกเขาได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างสม่ำเสมอ พวกเขามีตำแหน่งตัวจริงให้กับโรนัลโด และนั่นมันทำให้เชลซีนั้นถูกยกเป็นตัวเต็งอันดับที่สามที่จะคว้าคริสเตียโน่ โรนัลโดไปร่วมทัพ โดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่แทงหนึ่งจ่าย ห้าจุดห้า สโมสรที่สี่ได้แก่ เรอัล มาดริดจากศึกลาลิก้าสเปน โดยสำหรับที่เรอัล มาดริดแน่นอนว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดนั้นเป็นที่รักของแฟนบอลมาดริด และเขานั้นคือหนึ่งในตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของสโมสร โดยเขาพาทัพราชันชุดขาวประสบความสำเร็จมามากมายและคว้าแชมป์ไปมากถึง สิบห้า รายการ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สี่ สมัย และที่สำคัญในเวลานี้โรนัลโดนั้นกำลังฝึกซ้อมและเรียกความฟิตเพื่อเตรียมลงสนามอยู่ที่สนามซ้อมของเรอัล มาดริด ซึ่งที่มาดริดพวกเขามีเงินพอที่จะจ่ายค่าเหนื่อยของโรนัลโดแน่นอน แต่ว่าก็คงจะไม่ทุ่มให้มากเท่ากับสโมสรอื่น และที่มาดริดพวกเขาก็ไม่อาจการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับโรนัลโดได้ เพราะว่าในทีมนั้นมีกองหน้าฟอร์มแรงอย่างคาริมเบนเซม่าอยู่แล้ว และแล้วก็มาถึงสถานีต่อไปของโรนัลโด้ที่สุดท้ายได้แก่อัลนาเซอร์ทีมจากซาอุดีอาระเบีย โดยนี่คือทีมเต็งหนึ่งที่ทางสกายสปอร์ตยกให้มีโอกาสคว้าตัวคริสเตียโน่ โรนัลโด้ไปร่วมทัพมากที่สุด โดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่แทงหนึ่งจ่าย ศูนย์จุดหก หรือดูดีกว่าทางเรอัล มาดริดและเชลซีอยู่ถึง แปดถึงเก้า เท่าเลยทีเดียว โดยอัลนาเซอร์นั้นพร้อมจะทุ่มค่าเหนื่อยระดับสถิติโลกที่มากถึง สองร้อย ล้านยูโรต่อปีให้กับโรนัลโด้ และจากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน อัลนาเซอร์นั้นได้ยื่นข้อเสนอให้โรนัลโด้พิจารณาแล้วก่อนหน้านี้ แต่ทางโรนัลโด้นั้นยังไม่สนใจเพราะโฟกัสอยู่กับศึกฟุตบอลโลก ซึ่งที่ซาอุดิอาระเบีย คริสเตียโน่ โรนัลโด้จะมีเงินทองมากกว่านักเตะทุกคนบนโลก แต่ทว่าเขาจะไม่ได้สัมผัสเกมการแข่งขันที่ดุเดือด และมันคงไม่เพียงพอต่อความกระหายของเขาอย่างแน่นอน